อืม
โอ้
โอ้
อันนี้ไข่ดิบนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุม
มาเสียงกลืนไหม
สุดยอดแบบย่อไปกันเลยเดียว
นี่ละไข่ดิบ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แบบเค็งๆสำหรับ อี พี นี้ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่าผู้ใดคอแข็งหรือผู้ใดบ่เคยเห็นเมนูแบบนี้นี่
เออ
เลื่อนผ่านไปก่อนก็ได้เพราะว่า
แมนอีพี่โหดเด้
ถ้ามื้อใดเฮาได้เจอกับซุปเปอร์ดิบจังซี่หรือหรือเห็นเพื่อนจังซี่เฮา
แมน
เฮาสิถามเพื่อนว่าเพื่อนกินเมนูอิหยังได้แน่เฮาจึงค่อย
แมน
จังไดล่ะค่อยได้ทายพี่น้องได้เบิ่ง
ก็เมนูนี้สุปดีว่ากินแล้วปึ้งปังเลย
กะกะบ่ฮู้คือกันแต่ว่าสำหรับเพื่อนผู้เดียวนะ
เออ เออ
สำหรับเพื่อนผู้เดียวเพื่อนบอกผมว่า เพื่อนกินไข่ดิบได้ครับเออเพื่อนกินไข่ดิบเพื่อนมักกิน
มันแมนบ่พี่
บ่อันนี้เมียเพื่อนกะว่าเด้แม่นบ่ไอ้น้องกัด
อืม
ใช่ใช่
เออเมียเพื่อนว่าอ่ากินไข่ดิบประมาณมื้อละหน่วยสองหน่วยจังซี่นะแบบบ่ลวกเด้อ
อ่า
บางคนนี่ต้องลวกกินกับกาแฟกินกับนมจังซี่เนาะ
ลวกลวกนี่นี่แอน
อ่ะเดี๋ยวเฮาไปหาเพิ่นเลย
โอ้
หาเบิ่งปลาเบิ่งนี่ ที่จริงอ่ะ ไอ้ส้มปลาน้อยหรือปลาไอ้
ของปวด
นี่จังซี่ เพิ่นบ่ปนบ่นี่เด้
เออ
เพิ่นกินกับไอ้คือจังนั้นเฮากินบักม่วงได้ไหม
อืม เบิ่งได้สิตกกันหน้าได้สิ
เพื่อ โอ้ยเฮ็ดหยังเด้อน่ะ
หาปลาด้วยนะ
เอา อันที่มึง คุยนะคุยหนานะ
ฮะ
ว่ามักกินไข่ดิบกินเบิดแพงก็ได้วะก็ มั่วอยากให้มาหาแต่ว่าพี่เอกก็ว่าพี่เอกกินได้เด้อ
โอ้ซองนี้คือโหดเลยว่ะ
โหดปะ
อ่ะสำหรับอ่า สำหรับคลิปนี้เนาะ
แบน
เอาหน่อยเลยพี่โอ้เราขอเยอะยันตอกไปนะ
บ่อยากให้มีการดราม่าเด้อพี่น้องเด้อมามาเบิ่งใกล้ๆตากล้อง อืม
หน่วยนั่นแตกไปเลยจะเอาถึงถึงแตกโอ้ยตายแล้ว น้อง เฮงเดี๋ยวเขาจะแตก
หัวเจ้าเลย
เอา กระยอกซะ
อ๋อ
อืม
โอ้พี่อีกไหมพูดอ่ะ
อ๋อเบิ่งพี่เอกก่อนก็ได้
เอาน้ำปลาย้อมผมไว้
เดี๋ยวน้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาหยอดก่อน ใกล้ๆเลยตากล้อง
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวบุ้งหูเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้
โอ้
อันนี้ไข่ดิบดิพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุงลง เดี๋ยวหามุงลงได้อยู่บ่
ของแท้
มือแรงหามุงลงได้อยู่บ่
ก็สิบ่ได้แน่อยู่บ่
ว่าจะไปหามังลงยังแมลง
ซิก
บ่มีมึงไปคอยจะพาไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอัดอัดให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าเป็นไข่ดิบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
โอ้คือสิกเลยอ่ะเจ้าเลย
แมน เบิ่งเบิ่ง
อู้นี่นี่
โอ้ย
อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง เอา
ของแท้
ย้อนน้ำปลาลงไปยังน้อยครับ
อย่าใส่ไหลเข็มน้อง
บ่ มาขอลองด้วยล่ะ
เดี๋ยวของซิกก็มีนะ
บ่
เอาละ
เตรียมมาให้ซิกว่ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าสนกับซิกเลย
เอาโซนโซนกับซิกเนาะ
เดี๋ยวอันนี้ถือไว้ให้ก่อน
มานี่คอยคอยเอานี่
บ่สิให้ซุปเปอร์ดิบแล้วปรุงให้เด้
เอ้ยซุปเปอร์ดีซุปเปอร์ดีปลุกแล้วเดี๋ยวคอยเอานี่
เพราะว่ามันนึงปรุงปรุงเค็มให้ซุปเปอร์ดิบเลยเด้
เอา
ถือไว้ก่อนที่ละน้องเอาเคาะให้ก่อนซะละ
อืม
อยากได้
อ่ะแกะแกะให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้เล็บหายก็ซิกนี่เนาะ
โอ้ซุปเปอร์ดิบกันซิกคือกัน
สิ
ซิกหนักกว่าซิกอีก
สูบอะไรวะซุปเปอร์ดีสูบอะไรวะ
อ่ะแกะให้พี่น้องเบิ่งกัน
เอาแกะแกะแกะ
อันนี้เป็นของแท้เลยพี่น้อง ไข่ดิบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอาไข่เหลืองคือขึ้นคือขึ้นมาแห้งแท้เนาะ
บ่บ่ผู้ ผู้เว้านั่นเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดบ่ได้อันนี้
บ่แต่ว่า
บ่ได้อีหลี
ประเภทว่านี่ติดเลยเด้
แม่นบ่
เออติดข้างฝา
เอาเอาลองเบิ่งกันนะ อ่ะตะกล้องเบิ่งใกล้ๆ
โอ้มันคือล้นนี่ละสิ
หืม
มันหูหน่อยพูดบ่เอ้า ไอ้
ใส่ได้แค่นิดเดียว
อืม
รูมันเล็ก
เปิดหูก่อน
อู้อย่างน้องมือนะ
เอา
มา
สุดยอดมึงนะ
สุดยอดแบบจะบอกให้กันเลยเดี๋ยวเอา
ไข่ดิบแบบจริงๆ
หนึ่ง
เอาก่อนเอาก่อนเอาเอาก่อน
เอา
ป้าแข็งกลืนไหม
โอ้ เออ
สดชื่นเอาเบิ่งซีกบอดนะ
สุดยอด
สุดสุดยอดแบบจะบอกให้กันเลยเดี๋ยว
นี่ละไข่ดิบอ่ะ
เป็นไงซิก
เข็ม
มึงจะใส่หลายบ
บ่บ่คือจังซี่เพื่อนคือคือเฮาเฮาอ่ะเวลากินต้องกึบเดี่ยวแม่นบ่
ู แมน
เฮาจะไปกินหลาย
กินแล้วก็เอือกเลย
อย่าอย่าไปกินหลายหลายเอือกกันนะเดี๋ยวมันจะมีจังไดมีเขาแม่นบ่
แมน
มีเอฟเฟกต์ออกมาเลย
มันจะมีอุบิเหตุโอ้แมนเอ็กเซนออกมา
เออ นั่นแหละครับอันนี้บ่ได้บ่ได้แนะนำให้ให้กินแบบดิบๆแบบนี้ทุกกันกันทุกคนนะครับเป็นจังไดเป็นเฉพาะเพิ่นจังซี่เลยมาทายพี่น้องได้เบิ่งครับ
อ่าไม่ใส่แล้วน้อง
นั่นแหละครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ